วันนี้เราจะมาพูดถึง 7 เทคนิคการถ่ายตัวเอง ด้วยตนเองกับ PGYTECH MantisPod Pro ครับ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะเดินทางไปบ้านพี่เบนนะครับเพราะว่ามีนัดถ่ายคอนเทนต์กันนะคือพี่เบนเนี่ยเขาก็จะทำการรีวิวอุปกรณ์อะไรของเขาไปนะครับส่วนผมก็จะทำการรีวิวไม้ PGYTECH MantisPod Pro ตัวนี้แหละ มาเตรียมอุปกรณ์ดีกว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างตอนแรกก็กะว่าจะเอากระเป๋าใบเล็กไปนะครับแต่ว่าน่าจะไม่พอนะเพราะว่าจะต้องมีช็อตที่ถ่ายตัวเองในตัวเองอีกทีด้วยก็คงต้องเอาตัว กล้อง a7c ไปด้วยนะครับแล้วก็ ขาตั้ง นะไปตั้งถ่ายอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับก็เลยต้องใช้เป็นกระเป๋าใบใหญ่ใบนี้แทนนะ ต้องแบกอีกแล้วสิโอเคไปกันครับ คือเอาจริงๆนะ product ของ PGYTECH เนี่ยแค่ซื้อมาเปิดกล่อง unbox เฉยๆก็ ฟินแล้วอะครับอ่ะ ฮันนะตอนนี้หลายคนก็น่าจะคิดบ้างแหละว่าไหนwordorบอกว่าจะมาสอนเทคนิคการถ่ายแต่สุดท้ายคลิปนี้ก็คงจะมาขายของเหมือนเดิมใช่ไหมล่ะ ครับจากหัวข้อในคลิปนี้นะครับหลายคนอาจจะสังเกตได้ว่ามันจะดูแปลกๆไปนิดนึงนะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยช่องผมอะถ้าไม่รีวิว Product สักตัวไปเลยนะครับก็จะเป็นการแนะนำเทคนิคไปเลยแต่อันนี้ดูเหมือนจะมีความพยายามเชื่อมโยงตัว Product กับการสอนเทคนิคเข้าด้วยกันนิดนึงนะครับซึ่งก็เข้าใจกันไม่ผิดนะด้วยความที่ตอนแรกเนี่ยผมก็มีความกังวลอยู่พอสมควรนะครับว่าจะพูดถึง Product ตัวนี้ออกมายังไงให้ดูน่าสนใจนะเพราะว่าพูดง่ายๆมันก็คือไม้เซลฟี่อันหนึ่งนะครับแต่พอได้แกะกล่องออกมาใช้งานจริงแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าฟีเจอร์ต่างๆที่ไม้ตรงนี้สามารถทำได้นะครับมันก็ค่อนข้างสอดคล้องกับ เทคนิคต่างๆที่ผมจะมานำเสนอในคลิปนี้ได้ดีทีเดียวแหละก็ถือว่ารอดตัวไปอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับแล้วก็โชคดีมากๆนะที่ product ตัวนี้มันก็มีดีมากกว่าความสวยงามนะครับ ครับเมื่อมาถึงบ้านพี่เบนนะครับเพื่อความอุ่นใจระดับหนึ่งนะฮะเราก็ต้องทำการ
สวย
swab <laughs> สิพี่ถึงก็ต้องจัดไฟ <laughs> ไม่เคย swap แบบไม้สั้นอย่างนี้มาก่อนนะ ในคู่มือเขาบอกให้ป้ายใต้ลิ้นนะครับ มันเป็นภาษาเยอรมันนะ แต่ดูจากเลขแล้วน่าจะประมาณ 10 วินาทีนะ โอเคหมดไป negative ครับ ทีนี้มาดูกันครับว่าเจ้าไม้ MantisPod Pro ตัวนี้เนี่ยมีอะไรที่ผมประทับใจบ้างนอกจากความเท่ของมันนะ เอาจริงๆนะสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันยากสำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับนอกเหนือจากการถือถ่ายหรือว่าเรื่องของ movement ต่างๆเนี่ยก็คือการตั้งกล้องลงบนสักที่นะครับแล้วก็ให้มันได้องศาแบบที่เราต้องการเนี่ยแหละเพราะการที่เราจับถือกล้องได้ถนัดมือมากขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีการปรับองศาได้อย่างอิสระด้วยหัวบอลและสามารถนำไปวางหรือติดตั้งได้บนหลาย ๆ พื้นที่นะครับแค่นี้นะครับมันก็ช่วยให้เราสามารถถ่ายวิดีโอได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าการถือตัวกล้องเปล่าๆแล้วครับส่วนน้ำหนักกล้องที่ไม้ตัวนี้สามารถรับได้เนี่ยคือผมก็หาข้อมูลไม่เจอเหมือนกันนะครับว่าไม้ตัวนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันรับน้ำหนักได้ที่เท่าไหร่กันแน่ ก็เลยลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆดูนะครับจนไปเจอกับการ test ของคุณจีนนากาตะนะครับจากช่อง Potato Jet นะที่เขา test payload ของไม้ตัวนี้ได้แบบถึงใจมากๆ ผมก็ไม่กล้าลองเหมือนเขานะครับ แต่เพื่อความคล่องตัวนะ ยังไงผมก็ขอใช้เป็นเจ้า zv1 เนี่ยแหละเนาะทีนี้ก็มาถึงเทคนิคเล็กๆ น้อยๆสำหรับการถ่ายตัวเองด้วยตนเองกันบ้างดีกว่าฮะสิ่งที่เราควรจะทำเป็นอันดับแรกเลยนะครับก็คือวางแผนการเล่าเรื่องในคลิปของเราให้ดีครับในคลิปควรจะมีเนื้อหาให้คนดูสามารถติดตามได้ง่ายนะครับที่สำคัญคือมันจะช่วยไม่ให้เราเกิดอาการเหวอทำอะไรไม่ถูกระหว่างการถ่ายตัวเองด้วยครับเราจะเขียนไว้เป็นสคริปต์หรือ bullet แยกเป็นช่วงๆในมือถือของเราไว้ก่อนก็ได้นะครับเนื้อหาโดยรวมเนี่ยก็อาจจะเปิดด้วยการแนะนำตัวเองคร่าวๆก่อนนะครับแล้วมีการเกริ่นนำว่าตัวเรามีเป้าหมายที่กำลังจะทำอะไรนะครับกำลังจะไปที่ไหนและก็ระหว่างทางเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นยังไงบ้างในคลิปของเรา 2 ครับฝึกพูดกับกล้องให้ชินจากที่ผมเคยบอกไปในคลิปเทคนิคการพูดหน้ากล้องนะครับที่ผมแนะนำไปว่าให้ลองจินตนาการว่าหน้าเลนเนี่ยคือรูเล็กๆนะครับที่อีกฝั่งหนึ่งเป็นเพื่อนของเรากำลังนั่งฟังอยู่ซึ่งอันนี้เนี่ยก็บางคนก็ทำได้บางคนก็ทำไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าใครจินตนาการไม่ไหวจริงๆนะครับก็ก่อนถ่ายเนี่ยให้ลองฝึกจ้องหน้ากล้องนานๆไปเลยครับจ้องจนรู้สึกว่าสายตาเริ่มชินกับตรงหน้าเลนส์นะครับโดยที่ตาต้องไม่เหลือบหันไปมองตรงจอมอนิเตอร์ที่อยู่ด้านข้างด้วยนะ 3 ครับเซตกล้องไว้ในโหมดที่เราสามารถใช้ได้แบบสบายใจไร้กังวล อันนี้เนี่ยการใช้กล้องมือถือนะครับน่าจะได้เปรียบกล้องโปรนิดนึงนะเพราะว่ามันทั้งเบานะครับแล้วโดยส่วนมากนะครับเราก็จะสบายใจกับความ auto ของมือถืออยู่แล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ยังถือกล้องถ่ายตัวเองได้ไม่คล่องมากนะครับก็จะแนะนำให้ใช้เป็นโหมด auto ทั้งหมดไปก่อน เพื่อไม่ให้เราต้องไปกังวลกับตัวกล้องมากนัก ส่วนถ้าใครที่สามารถปรับกล้องได้เก่งๆอยู่แล้วนะครับการที่เราใช้เป็นโหมด auto ISO เนี่ยก็จะช่วยลดความกังวลในเรื่องการปรับค่าความสว่างนะครับระหว่างที่เรากำลังถ่ายตัวเองได้ดีอยู่เหมือนกันนะแล้วสำหรับใครนะครับที่ชอบใช้มือถือในการถ่ายคอนเทนต์มากที่สุดเนี่ยตัว MantisPod Pro นะครับเขาก็มี นี่เลย ตัว smartphone holder นะครับซ่อนไว้อยู่ด้านใต้นี้ด้วยนะ อันนี้ถือว่าเฉียบมากๆครับ ทุกซอกทุกมุมดูมีเรื่องราวดี ข้อ 4 ครับ ใช้ establish shot เพื่อให้ผู้ชมตามเราทันอยู่เสมอ การถ่าย B-roll ที่เป็น establish shot นะครับ อย่างเช่นพวกป้ายสถานที่หรือว่ามุมต่างๆ ที่บ่งบอกว่าเรากำลังจะทำอะไรอยู่ที่ไหนเนี่ย จะช่วยให้คลิปของเรามีการเล่าเรื่องที่มีความ smooth มากขึ้นนะครับ ที่สำคัญคือมันเป็นการให้ผู้ชมเนี่ยเขาได้พักจากการเห็นแต่หน้าเราบ้างนั่นเองฮะ คืออันนี้ก็แล้วแต่คนด้วยนะ แต่ตัวผมเนี่ยผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าผู้ชมก็คงไม่อยากเห็นหน้าผมอยู่คาจอตลอดแน่ๆ ใช่ปะ กินข้าวแป๊บ ข้อ 5 การใส่อิริยาบถที่หลากหลาย อีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้คลิปที่เราถ่ายตัวเองเนี่ยดูโดดเด่นมากกว่าการเดินถือเซลฟี่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือการเพิ่มมุมมองที่มีอิริยาบถที่หลากหลายครับ การเพิ่มมุมมองที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่การใช้มุมภาพกว้าง กลางแคบ มุมต่ำมุมสูงอย่างเดียวนะ แต่มันจะเป็นเรื่องของการแทนสายตาคนดูครับทำให้คนดูรู้สึกว่าเขากำลังมองเราอยู่ในสถานที่นั้นๆจริง ๆ การทำอิริยาบถให้หลากหลายเนี่ยบอกเลยว่าแรกๆนะครับเราจะรู้สึกจักจี้กันทุกคนครับจักจี้แน่ๆ แล้วก็อาจจะต้องมีการวางมุมกล้องแล้วก็เปลี่ยนมุมกล้องหลายๆมุมนะครับเพื่อให้เรามีภาพไว้ใช้หลายๆช็อตในขั้นตอนตัดต่อนะคือถึงแม้ว่ามันจะฟังดูยากแล้วก็เสียเวลานะครับแต่ก็แนะนำให้ลองฝึกกันดูให้ชินนะเพราะถึงแม้ว่าตอนเราถ่ายเนี่ยมันจะมีความจักจี้นิดนึงนะครับแต่ว่าพอถึงขั้นตอนตัดต่อจนมันออกมาเป็นวิดีโอแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้คลิปที่เล่าเรื่องนะครับแล้วก็มีความน่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน โอ้โห โอ้น่าโหสุดจัด ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ดาดฟ้าชั้นจอดรถของMarket Village สุวรรณภูมินะครับ ที่เนี่ยคือผมก็เคยมาถ่ายแล้วนะ จะเป็นงานรีวิวไม้ gimbal ของชี่หยุ่นวีบิล2นะครับ คือตอนนี้แสงดีแหละ แต่สภาพอากาศก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ค่อยเป็นใจนิดนึง ก็เลยมีแอ่งน้ำเต็มไปหมดเลย ก็คือมันทำให้ผมกับพี่เบนนะครับ เล่นวันวิวค่อนข้าง ยากนิดนึงนะ เพราะเล่นไปก็ลื่นปรื๊ดไปนะครับ อาจจะต้องรอให้เขาแห้งกว่านี้อีกนิดนึงนะ แล้วก็ค่อยมาเริ่มถ่ายมาเริ่มเล่นอะไรกันต่อ แต่ว่าจริงๆก็มีพวกพื้นปูนอะไรอย่างเงี้ยที่พอ ถ่ายได้อยู่นะครับ ยังดีนะที่แสงสวย ยังไงบ้างครับได้ช็อตไหมฮะ
ได้ช็อตครับ เยี่ยมมาก
โอเคอะไรมาครับ
Summer board ครับ
สุดๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยสลับกล้องด้วย มาแล้ว ไหนครับ summer board
นี่เลยครับผมนี่เลยครับ
วูดดี้ลองก่อนเลย
ผมยังลื่นจาก <laughs> วันวิวอยู่เลยเมื่อกี้ พี่เบนก่อนเลย ส่วนตัวผมชอบฟังก์ชันของไม้ที่สามารถกางออกมาแขวนได้มากเลยนะคือมันช่วยเพิ่มมุมมองในการถ่ายนะครับให้เราสามารถทำได้มากกว่าการตั้งบนพื้นราบได้อย่างเดียวอีกอย่างที่ชอบมากๆก็คือด้วยความที่ระยะกว้างสุดของเลนส์ตัว zv1 เนี่ยมันไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่นะครับแต่เราก็สามารถปรับรูปแบบการถือของไม้ตัวนี้เพื่อเพิ่มระยะให้กล้องเนี่ยอยู่ไกลตัวเรามากกว่าเดิมได้แล้ว plate ของตัว MantisPod Pro นะครับก็เป็นแบบ Arca Swiss ด้วยนะ นี่เลยอันนี้ก็คือช่วยให้การย้ายกล้องจาก MantisPod Pro นะครับไปยังขาตั้งที่ใช้เมาส์แบบ Arca Swiss เหมือนกันเนี่ยมีความสะดวกและก็คล่องตัวมากขึ้นไปอีกนะครับ ข้อ 6 ครับ อย่าไปซีเรียสกับความสั่นของภาพมากนัก เอาจริงๆการถ่าย handheld หรือการถือถ่ายเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าเราเป็นคนหลังกล้องนะครับมันก็เป็นอะไรที่ยากมากอยู่แล้วนะแล้วพอเป็นการถือกล้องถ่ายตัวเองเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นอะไรที่ยากเข้าไปอีกแต่โดยปกตินะครับเสียงพูดของเราหรือว่าเนื้อหาที่เราคอยสื่อสารกับคนดูเนี่ยมันจะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจคนดูให้ออกมาจากความสั่นไหวของภาพระดับหนึ่งอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสกับความสั่นไหวของภาพมากครับแต่การที่ภาพสั่นมากไปมันก็คงไม่ดีนะครับแล้วก็ถ้าภาพมันนิ่งจนเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ธรรมชาตินะเราจึงควรบริหารการถ่ายในแต่ละช็อตให้ดีนะครับเพื่อให้ mood โดยรวมของทั้งวิดีโอเนี่ยมีความ balance สุดท้ายข้อ 7 ครับสนุกกับการปั้นช็อตสวยๆ หรือถ้ามีโหมดพิเศษพิเศษในกล้องเนี่ยก็งัดมันออกมาเล่นให้หมดครับ แล้วก็เอามันมาใช้สำหรับซีน peak ๆในคลิปของเราซะ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ 7 เทคนิคการถ่ายตัวเองกับ PGYTECH MantisPod Pro ครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยก็ชอบ Product ตัวนี้ตั้งแต่ตอนแกะกล่องยันตอนใช้งานเลยนะ และมันก็คงจะกลายเป็นอุปกรณ์ที่พกติดประจำกระเป๋ากล้องของผมแน่ ๆ เลยทีเดียวเชียว อ่ะ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะฮะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการถ่ายวิดีโอนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ